สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาอีกแล้วนะคะนิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ เป็นหวยวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ให้เช้าๆก็ไม่เช้ามากนะคะ อากาศหนาวอีกแล้วค่ะวันนี้ หนาวอีกแล้ว ให้นิเคอินะคะวันนี้ ให้นิเคอิงดหุ้นไทยนะคะวันนี้ นะคะ ถ้ามาทันก็อาจจะได้นะคะไทยเที่ยงไทยเย็นนะคะ วันนี้งดขอให้นิเคอิอย่างเดียวนะคะ10บนนะคะ ให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ นี่ค่ะเด่นของเขานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนเด่นนะคะ เด่นๆเลยตัวนี้นะคะ วันนี้เราฟันศูนย์นะคะวันนี้ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถูกเราก็ดีใจ ผิดไม่อยากจะให้ผิดนะคะ แต่ว่าการลงทุนมีผิดมีถูกมีแพ้มีชนะนะคะ พร่ำเพรื่ออีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ จัดไปเลยค่ะ07 08 09เผื่อมันขึ้นนะคะ03ค่ะ มันเด่น0นะคะ ฟัน0กันตัวนี้กัน7นะคะ7 1 7 2 7 3นะคะ แล้วก็7 8นะคะ ตัวนี้ค่ะเด่นๆนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิด ก็ลากไปเลยสายลาก70 70กับ 70กับ71นะคะลากไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาจริงๆนะคะ มาจริงๆเลย ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เลขนี้นะคะ เลขที่จะกันตัวหนึ่ง คือ3นะคะ3 30 31 38 37นะคะ นี่คือกันเรากันไว้ให้แล้ว กันปุ๊บจะไม่มาเลยนะ ถ้าเราดักไว้เนี่ย มันจะปุ๊บมาเลขนี้เลยถ้าเราไม่ดักมันก็จะไปเลขนู้นนะประมาณนี้แหละหวยของเรามันชอบดิ้นได้นะ มันดิ้นหนีเรารู้แล้วเพราะฉะนั้นเราดักไว้ดักหน้าดักหลังมันดิ้นไม่หลุดเลยครับมัดแน่นเลย เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ สายลากนะคะเนี่ย สายลากนะคะ0กับ71นะคะ ตามนี้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย